สวัสดีครับ เอ็ม เอส เอ็น Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลก สารคดีปรุงสดระหว่างการเดินทางช่วงบันทึกการเดินทาง นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว มีหลายเรื่องหลากหลาวที่น่าสนใจ แรกเริ่มเท้าก้าวแรกที่ออกจากการเดินทางวันนี้ก็คือเก็บภาพมุมสูงของพระธาตุดำ จากนั้นล้อหมุนออกเดินทางไปสู่ตลาดสดทานอาหารเช้าและมุ่งหน้าสู่ประตูชัย อนุสรณ์สถานสดุดีวีรชน ปล่อยอารมณ์เดินเล่นเดินชมสถาปัตยกรรมและน้ำพุสักพักมุ่งหน้าสู่ตำนานอุรังคธาตุและพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์แห่งนครเวียงจันทน์เพื่อน้อมกายวาจาใจเข้ากราบพระบรมสารีริกธาตุส่วนหัวเนาที่พระธาตุหลวง จากนั้นมุ่งหน้าสู่ถนนชัยเชษฐาธิราชเพื่อเดินทางไปยังหอพระแก้วและวัดศรีสะเกษเจริญพระพุทธมนต์ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบองค์ไตรรัตนะพระพุทธรูปที่มีอย่างมากมายทั้งหอพระแก้วและวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นวัดสำคัญเมื่อครั้งอดีตที่พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ที่มาปกครองนครหลวงเวียงจันทน์จะต้องหันศีรษะมาที่วัดแห่งนี้เมื่อยามเข้าบรรทมหรือหลับนอนจากนั้นมุ่งหน้าไปสู่ตำนานแม่ย่าเทพลักษณ์ศาลหลักเมืองหรือวัดศรีเมืองวัดแห่งนี้มีความสำคัญผูกโยงความศรัทธาความเชื่อดำเนินมาตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันนับเป็นพันปี สำหรับสถานที่สำคัญต่างๆที่ได้เดินทางเข้าไปบันทึกการเดินทางมานั้นรายละเอียดพอสังเขปจะอยู่ในคลิปที่ผ่านมาแต่เมื่อแสงแห่งวันยังไม่หมดไปเราจะไปอีกสถานที่สำคัญคือธาตุดำหรือเจดีย์สีดำตั้งอยู่บริเวณวงเวียนซึ่งเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่มีความงดงามทรงระฆังแปดเหลี่ยมขนาดใหญ่ไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างที่แน่ชัดหรือชัดเจนมีตำนานความเชื่อกล่าวไว้ว่าเป็นที่อาศัยของพญานาคเจ็ดหัวหรือเจ็ดเศียรที่คอยปกปักรักษาบ้านเมืองนครเวียงจันทน์อาศัยอยู่ณเจดีย์ดำแห่งนี้หากสันนิษฐานตามหลักโบราณคดีน่าจะอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม รูปแบบเจดีย์ทรงระฆังแปดเหลี่ยมส่วนใหญ่จะเป็นเจดีย์ขนาดเล็กแต่ที่เห็นที่นครหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้ขนาดใหญ่มากๆหากมองผิวเผินด้านศิลปะการสร้างเจดีย์แบบนี้เราจะเห็นที่อาณาจักรกรุงศรีอยุธยาและล้านนาที่นิยมสร้างกันมาแต่ทั้งสองศิลปะที่นิยมทำเฉพาะส่วนฐานแปดเหลี่ยมส่วนองค์ระฆังยังคงเป็นรูปแบบทรงกลม
เหลี่ยมเนี้ย work สุดแล้ว
ดังนั้นเจดีย์แปดเหลี่ยมในอาณาจักรล้านช้าง มีความเป็นไปได้ว่าเชื่อได้ว่าสกุลช่างแห่งอาณาจักรล้านช้างน่าจะคิดค้นและสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาเอง โดยการสันนิษฐานว่าอาจพัฒนาสืบต่อจากเจดีย์ทรงระฆัง เพราะลักษณะรูปทรงระฆังเหมือนกัน แต่มีการลบมุมให้เห็นเหลี่ยมหลายเหลี่ยม จะเห็นทรงระฆังกลายเป็นทรงพุ่มคล้ายดอกบัว ที่กล่าวมาเป็นข้อมูลพอสังเขปของพระธาตุดำประตูไซพระธาตุหลวง วัดศรีสะเกษหอพระแก้วและวัดศรีเมือง หากยามค่ำมาเยี่ยมเยือนอาหารค่ำยังไม่ทานแนะนำที่ตลาดนัดกลางคืนหรือมหาราชซิตี้ ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์ บันทึกการเดินทางวันนี้ต้องกล่าวคำว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่ เอ็ม เอส เอ็น Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลกรายงานจากพระธาตุดำนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาว